Welcome back to the channel 2026 Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่ล่าสุดที่เตรียมวางจำหน่ายในประเทศไทย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือว่า Toyota ตั้งใจยกระดับให้เหนือกว่ารุ่นก่อนแบบชัดเจน ทั้งดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีใหม่และขุมพลังที่ตอบโจทย์ทั้งสายประหยัดและสายลุยในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวสูงขึ้นกว่าเดิม เมื่อมองจากภาพรวมดีไซน์โฉมใหม่ถูกปรับให้ดุดันและทันสมัยขึ้น เส้นสายตัวถังคมชัดกระจังหน้าใหม่ทรงใหญ่ให้ความรู้สึกพรีเมียม เติมความสปอร์ตด้วยไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบที่ดีไซน์เรียวยาวช่วยให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นช่วยเพิ่มความมั่นใจเวลาขับขี่บนถนนทุกสภาพ โดยเฉพาะในเมืองไทยที่มีทั้งถนนเรียบและถนนแบบไม่ค่อยสม่ำเสมอ ตัวรถมีมิติที่กว้างและยาวขึ้นเล็กน้อย ส่งผลให้การทรงตัวดีขึ้นในขณะเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้ดูพรีเมียมขึ้นกว่ารุ่นเดิมมาก วัสดุภายในถูกยกระดับทั้งแผงคอนโซลที่ใช้โทนสีทันสมัย จออินโฟเทนเมนต์ลอยตัวขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบให้ข้อมูลครบถ้วนและปรับแต่งได้ตามต้องการ พื้นที่โดยรวมกว้างขวางขึ้นเบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระที่ดีขึ้น นั่งสบายทั้งผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลัง โดยเฉพาะผู้ชมชาวไทยที่ต้องการรถครอบครัวที่ใช้งานได้จริงทุกวัน ยังมีระบบปรับอากาศแยกโซน และช่องแอร์ด้านหลังที่ทำงานได้ดีในสภาพอากาศร้อนของประเทศไทย เพิ่มความเย็นเร็วและกระจายทั่วถึงขึ้นมาก ด้านพื้นที่จัดเก็บสัมภาระเองก็ถูกปรับให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เปิดปิดประตูท้ายด้วยระบบไฟฟ้าแบบ kick sensor เพิ่มความสะดวกเวลาอุ้มของหรือถือของหลายอย่าง การเก็บของในชีวิตประจำวัน เช่นถุงช้อปปิ้งกระเป๋าเดินทาง หรือของครอบครัวสามารถทำได้ง่าย และไม่ต้องห่วงเรื่องพื้นที่คับแคบ ขุมพลังของรุ่นนี้ก็ถูกยกระดับเช่นกัน โดยในตลาดไทยคาดว่าจะมีทั้งเครื่องยนต์เบนซินแบบประหยัด และรุ่นไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ที่ให้ประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่าเดิม อัตราเร่งดีขึ้นแต่ยังคงประหยัดน้ำมันตามสไตล์โตโยต้าระบบไฮบริดใหม่ตอบสนองดีขึ้นในช่วงออกตัวและการเร่งแซง ซึ่งเหมาะมากกับการขับในเมืองไทยที่ต้องเจอสภาพรถติดบ่อยครั้ง เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าได้อย่างนุ่มนวล ลดเสียงลดแรงสั่นและให้การขับขี่ที่เงียบขึ้น ด้านความปลอดภัยโตโยต้าจัดเต็มด้วยระบบ TSS รุ่นใหม่ที่มีการทำงานแม่นยำขึ้น ทั้งระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยประคองพวงมาลัย ระบบอ่านป้ายจราจร รวมถึงกล้องรอบคันแบบ 360 องศาที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สาวๆ หรือผู้ที่ยังไม่ชำนาญการจอดรู้สึกมั่นใจมากขึ้นรถยังมาพร้อมระบบเซ็นเซอร์รอบคันที่ช่วยเตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ช่วยลดโอกาสเกิดรอยขีดข่วนเวลาเข้าซองในที่แคบๆตามห้างสรรพสินค้าในไทย สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะยังคงอยู่ในช่วงที่เข้าถึงได้ง่ายเหมือนรุ่นก่อน โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่น่าจะเป็นตัวเลือกยอดนิยม ด้วยความคุ้มค่าความประหยัดและอุปกรณ์ครบครันที่ให้มาแบบเต็มๆ แม้ราคาจะขยับขึ้นเล็กน้อยตามเทคโนโลยีที่เพิ่ม แต่ยังถือว่าเป็นรถที่ให้ความคุ้มค่าที่สุดในกลุ่ม BSUV และ Crossover ขนาดกลางในตลาดไทย เมื่อรวมทุกองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีที่ครบฟังก์ชันที่ตอบโจทย์และสมรรถนะที่เหมาะกับการขับในเมืองไทย ทำให้ 2026 Toyota Corolla Cross รุ่นใหม่นี้ยังคงเป็นรถ crossover ที่หลายครอบครัวในไทยให้ความสนใจและอาจกลายเป็นตัวท็อปในตลาดได้ไม่ยาก หากคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่ประหยัด ลุยได้ใช้งานง่าย และไม่ต้องกังวลเรื่องค่าซ่อมบำรุง นี่อาจเป็นหนึ่งในรุ่นที่ควรจับตามองมากที่สุดในปีนี้